สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูลาบปลาดุกครับสูตรนี้เราจะลาบแบบทางเหนือนะครับใส่น้ำพริกลาบหอมๆคั่วกับปลาดุกย่างนะครับก็จะมีรสชาติเข้มข้นจัดจ้านแล้วก็หอมเครื่องลาบมากๆเลยนะครับทานกับข้าวเหนียวก็อร่อยคลุกกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะครับยิ่งได้ทานเคียงกับผักสดๆหลายๆชนิดแล้วเข้ากันมากๆเลยครับเป็นอีกเมนูหนึ่งที่หาทานได้ยากแล้วนะครับแต่รับรองว่าอร่อยแล้วก็ทำไม่ยากเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกเราก็มาเตรียมปลาดุกกันก่อนนะครับ daddy ซื้อปลาดุกมาจากตลาดเราก็จะให้เขาผ่าเอาไส้ออกแบบนี้นะครับเราก็จะนำมาล้างน้ำเปล่าประมาณ 1-2 น้ำนะครับเพื่อล้างเอาคราบเลือดออกให้หมดเลยครับ พอเราล้างคราบเลือดออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไป daddy จะนำเกลือมาถูที่ปลาเนี่ยให้ทั่วเลยนะครับตัวเกลือเนี่ยก็จะล้างคราบความคาวแล้วก็ล้างคราบเมือกที่ติดกับตัวปลาเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับเราถูให้ทั่วตัวปลาแล้วก็ถูไปในท้องด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาล้างน้ำเปล่าประมาณ 2-3 น้ำจนน้ำใสเลยนะครับ เราก็จะได้ตัวปลาที่สะอาดไม่เหม็นคาวแล้วก็ไม่มีคราบเมือกติดมันเลยแบบนี้นะครับตัวปลาก็จะใสๆแบบนี้เลยครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการล้างปลาแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปบั้งเป็นชิ้นกันครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ daddy ก็จะนำมาบั้งให้เป็นริ้วๆแบบนี้ครับ ความห่างก็ประมาณสัก 2-3 เซนนะครับ เราบั้งลงไปให้ถึงก้างตรงกลางเลยนะครับวิธีการนี้ก็จะทำให้ปลาดุกเนี่ยมันสุกง่ายขึ้นนะครับแล้วเวลาเราแกะเอามาลาบเนี่ยมันก็จะทำให้เราแกะได้ง่ายขึ้นด้วยครับ นี่นะครับเราบั้งเป็นริ้วประมาณ 2-3 เซนนะครับบั้งลงไปให้ถึงก้างตรงกลางเลยนะครับ พอเราบั้งปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมเข้าเตาอบได้เลยครับก่อนที่ daddy จะเข้าเตาอบนะครับ daddy จะมีอุปกรณ์เสริมอย่างหนึ่งก็คือก้านกล้วยนะครับเราจะนำก้านกล้วยเนี่ยมารองตรงตัวปลานะครับเวลาเราย่างเสร็จแล้วเนี่ยตัวปลาก็จะไม่ติดกับตะแกรงนะครับหลายๆคนจะมีปัญหาว่าเวลาเราย่างเสร็จแล้วเนี่ยเนื้อปลาหนังปลาเนี่ยติดอยู่ที่ตะแกรงหมดเลยนะครับเหลือแต่หัวกับก้างออกมาเนี่ยวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้ตัวปลาเนี่ยมันไม่ติดกับตะแกรงที่เวลาที่เราย่างปลานะครับเราก็นำก้านกล้วยมาหั่นเป็นท่อนให้พอดีกับเตาอบของเรานะครับแล้วก็มาวางเรียงให้เต็มตะแกรงเลยครับเพื่อที่เวลาเราย่างปลาเนี่ยตัวปลาจะได้ไม่สัมผัสกับตะแกรงโดยตรงครับ พอเราวางเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำปลามาวางเรียงใส่ตะแกรงเลยครับ รอบแรกเราจะย่างปลาที่อุณหภูมิ 250 องศาใช้เวลาย่างประมาณ 20 นาทีครับ พอครบ 20 นาทีเราก็จะมากลับด้านปลากันครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเวลาเรากลับด้านปลาเนี่ยเนื้อปลาก็ยังจะอยู่สวยงามเหมือนเดิมเลยนะครับแต่วันนี้ปลาของ daddy ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับมันก็เลยจะเลยเตาอบนิดนึงส่วนหางมันก็เลยจะไปพาดกับขอบเตาอบนะครับทำให้ส่วนหางเนี่ยมันติดกับเตาอบแทนนะครับ ถ้าเราไม่ลองด้วยก้านกล้วยเนี่ยรับรองว่าเนื้อปลาเนี่ยติดกับตะแกรงเหลือแต่ก้างแน่นอนครับหลายๆคนที่เคยย่างปลาดุกเนี่ยจะทราบดีนะครับว่ามันติดกับตะแกรงจนแคะแทบไม่ออกเลยนะครับ วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้เราย่างปลาออกมาสวยเหมือนเดิมเลยนะครับ รอบที่2เราก็จะใช้อุณหภูมิ250องศาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ย่างต่ออีกประมาณ20นาทีครับ พอเราย่างครบ20นาทีปลาดุกของเราก็สุกเรียบร้อยครับ สีเหลืองทองสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็กลิ่นเนี่ยหอมมากๆเลยครับ จากนั้นเราก็พักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะเอาแต่เนื้อไปทำลาบกันครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นปลาดุกย่างวันนี้ daddy ใช้ประมาณ3ตัวครับ ต่อไปเป็นน้ำพริกลาบ daddy นะครับสูตรนี้หอมเข้มข้นถึงเครื่องน้ำพริกลาบแท้ๆเลยนะครับนอกจากจะทำลาบอร่อยแล้วก็ยังสามารถทำได้อีกหลายเมนูเลยนะครับต่อไปเป็นผักไผ่ใบสะระแหน่หรือว่าผักแพรวนะครับอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับช่วยเพิ่มความหอมครับ ต่อไปเราปรุงรสด้วยน้ำเปล่าเล็กน้อยประมาณ3ช้อนโต๊ะข่าอ่อนสับ1ช้อนโต๊ะกระเทียมสับ1ช้อนโต๊ะน้ำปลา1ช้อนโต๊ะแล้วก็ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับหลังจากที่เราย่างปลาดุกแล้วก็พักไว้จนเย็นแล้วนะครับเราก็จะนำมาแกะเอาแต่เนื้อกับหนังครับ เวลาที่เราบั้งปลาดุกเป็นริ้วๆแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้เราแกะปลาดุกแยกเนื้อกับก้างเนี่ยออกได้ง่ายขึ้นครับแล้วก็จะทำให้ปลาดุกเนี่ยมันสุกถึงเนื้อข้างในด้วยนะครับ นี่นะครับเราก็แยกเอาแต่เนื้อกับหนังออกมาแบบนี้เลยนะครับ เวลาปลาดุกย่างแล้วนำมาลาบเนี่ยเนื้อปลาดุกมันก็จะหอมมากๆเลยนะครับ พอเราแกะเนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำมาสับให้ละเอียดเลยครับเราใช้เนื้อปลาดุกประมาณ3ตัวนะครับก็จะได้กองใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำมาสับให้ละเอียดเลยครับ เผื่อมีก้างมีอะไรติดไปนะครับเราสับไปแบบนี้ก็จะละเอียดไปหมดเลยครับ สับแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเนื้อกับหนังเนี่ยละเอียดแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไป daddy จะนำข่าสับละเอียดแล้วก็กระเทียมสับละเอียดเนี่ยมาใส่ผสมลงไปกับเนื้อปลาเลยนะครับ เวลาเราทานเนี่ยเราจะได้ความหอมแล้วก็ความเผ็ดร้อนของกระเทียมแล้วก็เนื้อข่าไปด้วยนะครับแนะนำให้ใช้เป็นข่าอ่อนนะครับจะได้ไม่เผ็ดร้อนจนเกินไปครับ เราก็สับรวมกับเนื้อปลาให้ละเอียดแล้วก็เนื้อร่วนแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำมาคั่วกับน้ำพริกลาบครับ daddy ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับพอน้ำมันร้อนแล้วเรานำน้ำพริกลาบ daddy ใส่ลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะครับเราคั่วน้ำพริกลาบกับน้ำมันเนี่ยให้หอมเลยนะครับ พอน้ำพริกลาบกับน้ำมันส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำเนื้อปลาดุกสับเนี่ยใส่ลงไปคั่วกับน้ำพริกลาบเลยครับ เราบี้ขยี้ให้เนื้อปลาดุกเนี่ยกับน้ำพริกลาบเข้ากันเลยครับ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆจนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับคั่วไปเรื่อยๆจนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ พอปลาดุกกับน้ำพริกลาบเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสครับ ตามด้วยน้ำปลาแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับเนื้อลาบจะได้ไม่แห้งจนเกินไปแล้วเนื้อปลาดุกก็จะนุ่มฟูด้วยครับ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าคนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเลยครับ พอเข้ากันดีแล้วขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ผักไผ่ใบสะระแหน่ซอยลงไปครับ แล้วก็คั่วต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับให้ผักไผ่ใบสะระแหน่เนี่ยส่งกลิ่นหอมเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเราก็เตรียมจัดจานเสิร์ฟคู่กับผักสดๆได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูลาบปลาดุกสูตรทางเหนือครับ เนื้อลาบก็จะร่วนๆแล้วก็นุ่มฟูแบบนี้เลยนะครับสูตรนี้เราคั่วน้ำพริกลาบให้หอมนะครับแล้วก็มาคั่วกับปลาดุกต่อนะครับตัวปลาดุกเนี่ยก็จะมีความหอมอยู่แล้วนะครับมาเจอกับน้ำพริกลาบที่มีความเผ็ดร้อนแล้วก็มีความหอมของเครื่องเทศทางเหนือนะครับก็เข้ากันอร่อยลงตัวมากๆเลยครับเป็นอีกเมนูหนึ่งที่หาทานได้ยากแล้วนะครับแต่รับรองว่าอร่อยแล้วก็คุ้มค่ากับการลงมือทำมากๆเลยนะครับยิ่งเราได้ตัวช่วยดีๆที่เป็นน้ำพริกลาบหอมๆแล้วเนี่ยก็จะทำให้เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าเราปรุงเพิ่มแค่นิดเดียวเองนะครับก็ได้ลาบที่อร่อยมากๆแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจน้ำพริกลาบของ Daddy นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปสั่งซื้อในเพจ Daddy Cooking ได้นะครับหรือสั่งซื้อตามลิงก์ใต้คลิปที่ Daddy ฝากไว้ให้นี้ได้เลยนะครับมีน้ำพริกลาบ Daddy ติดบ้านไว้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ